สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง ironblood แปดแปด นะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้ง sissy bar นะครับผม นี่ที่ซื้อมาใหม่ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้สั่งจากใน Shopee มานะครับ เป็นของจีนนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ การติดตั้งนะครับ อันดับแรกเลยก็จะต้องถอดน็อต สองตัวนี้ออกมานะครับผมอ่าเพื่อที่จะใส่ นี่กับ ตัวน็อตติดตั้งนะครับของมันก็คือ ตัวนี้เขาจะใช้เป็น ประแจดาวนะครับ ซึ่งก็ นี่ซื้อมาไว้แล้วนะครับ ใช้เป็นเบอร์ ที สี่สิบ นะครับผม อ่าแล้วมันก็จะมี น็อตตัวข้างในนะครับ อ่าที่เราจะต้องล็อกไว้นะครับ แล้วค่อยขันตัวประแจดาวนะครับ เพราะเพราะไม่งั้นนะครับ มันจะ หมุนไปมานะครับ ไม่ออกสักทีเนาะ โอเคครับ เพิ่มเติมนะครับ อุปกรณ์ในการ ติดตั้งนะครับ sissy bar ก็จะใช้ตัว ประแจดาวนะครับ ขนาด ที สี่สิบ นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะใช้ ประแจทั่วไปนะเป็นตัวล็อกน็อตตัวเมียนะครับ อันนี้เบอร์ สิบสาม นะครับ จะใช้สองตัวนี้ในการติดตั้งนะครับ accessory เสริมนะครับ ก็จะมีผ้านะครับ มารองนะครับ ตรง ไฟตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันโดนน็อตต่างๆนะครับ ขูดนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานี้ผมติดตัวไว้ตลอดก็คือจะเป็นยางรองนะครับ เพราะว่า ในการติดตั้งนะครับ เขาจะให้ตัวนี้มาซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับ มันเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนใจนะครับ อยากถอดออกถ้าใส่ตัวนี้มันจะขูดที่สีรถนะครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้เป็นแหวนยางดีกว่านะครับ นี่ ต่อมามาดูการติดตั้งนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ อ่าจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ จะมีปัญหาตรงนี้ อ่าสองตัวท้ายนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้ติดตั้งยากมากนะครับ อืมก็อาจจะแบบ ของ handmade นะครับ ก็อาจจะ อ่า ยังไม่ match กับรถเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้ Universal นะครับ ใช้หลายรุ่นมาก แต่ว่าติดตั้งมาก็แข็งแรงดีนะครับ โยก ลดสะเทือนนะครับ อันนี้ยังไม่ ยังไม่หลวมเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลังการติดตั้งนะครับ เป็นไงครับ เปลี่ยนสไตล์ไปเลยทีเดียวนะครับ ครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ